เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Monster Hunter สาม Portable นะผม ซึ่งคือตอนเนี้ย คือผมต้องขอหยุดเล่นเกม Ark ไปก่อนแป๊บหนึ่งประมาณ สองสาม วันนะผม เนื่องจากว่าตอนนี้ผมกำลังทำคลิปฟักลูกกีก้านะครับผม ตามที่ผมได้โพสต์ไปในชุมชนนะผมที่เป็นไข่กีก้านะ น่าจะประมาณสองสามวันกว่ามันจะโตได้นะ ตอนนี้อิมปีร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่าค่าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่สิบ สิบห้าอยู่เลยนะครับผม อ้าว จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่ออะไรวะ ให้นี้ละกัน ไม่รู้ชื่อว่าอะไร ไป ไม่ต้อง เดี๋ยวคนต้องอยากรู้ว่านี่มีการแบบมันกับกระตุกอยู่อีกปะ ไม่รู้นี่ว่า โอเคดีเลย ซึ่งรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ มันน่าจะมี อ่า เดี๋ยว มันน่าจะมี เอ่อ อาวุธ Switch Axe มานะผม มันเปิด เอ พี เอส ได้ปะเนี่ย ต้องเปิดตรงไหนวะ เนี่ย ทั้งคู่ ไป ต้องขุดมา เอาอาวุธนี่ เอ้ย ดีป่าวะ ไม่อะ เอา นี่ไปดีกว่า เป็นของปืนนะ น่าจะดีอยู่นะ แบตใกล้หมดแล้ว quest อะไรวะเนี่ย quest หา Royal Honey ซึ่งผมพอยังจำ อ่า quest หลักได้อยู่นะ ว่า quest หลักเนี่ย หรือว่า key quest เนี่ยต้องใช้อะไรนะผม แล้วก็อาวุธบางอาวุธด้วยก็คือ มี Switch Axe นะครับผม Switch Axe ดาบแล้วก็ดาบยาวนะ แล้วก็ธนูจำได้แค่สี่อาวุธนี้นะ มี cutscene นี่ไง เอาอะไรสั้นๆเอาอย่ามีมา มีมาแบบ มีมาแบบเดิมเลย แต่ผมไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวน่าจะน้อยกว่าสามดาวนะ มันจะเป็นน้อยกว่าสามดาว คือถ้าเกิดว่าน้อยกว่าสามดาวเนี่ย ผมถือว่า ผมถือว่ามัน มันก็ค่าจะอ่อนอยู่นะผม เดี๋ยวต้องรอตัวนี้ออกไปใช่ไหมเนี่ย อือหือ โอ้ย ทำไมผม โอ้ย เมื่อกี้มันค้าง อืม ไม่ทันว่ะ แต่ว่าเขาให้เราเก็บแค่ อันนี้ไม่ใช่เหรอวะ เอาแต่วัน ไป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  ไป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 เก็บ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 ห้าอันเอาเอง โอเค ครบแล้วครับผม โอ้โห รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ว่ะ โอเค โอ้โห ได้ของมาเยอะเลย ได้มาแต่ไบเทอร์บัคนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแมวเราจะหาจากไหนอะ คุณสร้างอาวุธ ดูซิเขามีอาวุธอะไรบ้าง มีดาบยูคุโมะ เอาอันนี้ค้าง นี่ไงป้าคุณแมวใช่ไหม มันเห็นแมวไกลๆนั่นไงจริงด้วย request ป้าเขาได้ไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไง request ได้ Attack Style ขอเป็น Weapon Only นะครับผม Weapon Only แล้วก็อันนี้อะไรอะ balance ละกัน จะได้มีความ balance หน่อยนะ นี่สีอะไรดี อยากได้เนี่ยอยากเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เอาอาวุธที่ว่าผมแบบถนัดมือหน่อย อาวุธนี่ละกัน ไม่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 นี่อันนี้ดีกว่าดาบยาว นี่ attack up and defense ไม่ใช่ดิ อันนี้สอันนี้สวิต ยูฟิสไม่ โอเค ได้มาแล้วโอ้ ไป นี่แจ็คกี้ เอาของ รู้สึกว่ารู้สึกว่าภาคนี้มันจะมีท่าท่าหนึ่งที่มานะครับผมจำได้ แม้แต่จะไม่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งนะผมแต่ก็ยังจำได้อยู่นิดนึง ใช่ไหมไอ้ท่านี้เออนี่แหละท่านี้แหละ ได้ Brimstone Piece เขามาเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าวะนั่นเป็น glowstone piece ปะ จำไม่ได้วะ คิสโตไอรอนออยแมคคริสออย อ้าวนี่ไง มา ตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะ จำเถอะเดี๋ยวขอฆ่าตัวเล็กก่อน เอาไม่ได้ ไปฆ่าหมดเลยดีกว่า นี่นี่แหละ ขอให้หมดเลยแล้วกันนะผมเพราะว่า ผมจำไม่ได้ไงว่ามันเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะ เออ นั่นแหละ จักกิ เรวันแฟง เอ้า ทำไมผมรู้สึกว่าตัวตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆกับไอ้ตัวที่อยู่เป็นเหมือนกับแรปเตอร์เผือก แต่ว่าตัวนี้เป็นแรปเตอร์ม่วงนะ นี่ไงจักกิสเกลแสดงว่าเป็นตัวนี้แน่ๆ เพราะว่ามันมีจักกิสกิล ไหนไม่มีอ่ะ งั้นขอไอ้ตัวลูกน้องของจักกิไปก่อนเลยแล้วกันนะผม เอีย เอา เอาตัวนี้เหรอ เอาผมนึกว่าแต่ไอ้ตัวใหญ่ๆ ผมนึกว่าแต่ไอ้ตัวใหญ่ๆนะ เพราะว่า คือเมื่อกี้คือเราได้เป็นจักกิสกิลมาไง นี่คุยนานว่ะ อันนี้ไงแมปที่เราสู้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนเย็นนะ ตอนเช้านะผมอันเนี้ย ไม่รู้สึกมีอะไรมาหรือเปล่า นี่ไง มีบัสเตอร์ซอส เฮ้ย ไอรอนคาตานะ เอามาเลยครับผม ไอรอนคาตานะ ทำได้พอดีนะ แรงตั้งแปดสิบแน่ หรือว่าเบาวะ ทำไม ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกว่านะมันแรงกว่าอีกเลยนะผม ตอนเริ่มต้นนะยังแรงกว่าอีกเลยนะผม สามร้อยกว่า หรือว่าเลือด เลือดในภาคนี้มันน้อยลงวะ เออ น่าจะน้อยลงแหละ อาจจะน้อยลงนะ นี่เหมือนว่าจะจะให้เราล่าไอ้ตัวหมูป่านะครับผม ที่เรารู้จักกันดี ตาย นี่ไง เราไม่ทัน ได้รอมีดขอ เออ นี่ไงกูตัวโอเค นี่ไงได้ เวดอนสเต็ก หรือแต่ว่าเมื่อกี้มันพูดว่า อะไรวะ ไม่รู้น่าเป็นภาษาญี่ปุ่นมั้ง คนไหนวะอีกตัวหนึ่ง หาขอนนี่ไง อ้าว เย่ชนะแล้ว โอเคครับผมผมลองมาดูนี้ ผมเจอนี้ด้วยริมเบรสนะครับผม ต้องใช้แร่ที่มีชื่อว่าไอซ์คริสตัล กับ เอียวซัมนะผม ไม่รู้พูดถูกป่ะนะ ไงเออร์เจนเควสมาแล้วไปของเจ้าหมีอาซูลอต อ้าว มีที่จับให้ใครด้วย งั้นแสดงว่าเราสามารถจับได้นี่หว่า มันต้องอยู่โซนเดิมแน่ๆ อ้าว ไม่มีว่ะ ไม่มีเฉยเลย อ้าว นี่ไง โอ้โห เจอมันแล้วครับผม โอ้โห ดูดิ หน้ามันดูอยากตายมากเลย มันหิว ว้าว ตะปบปลากินแม่ม โอ้โห <laughs> มันกินปลาเลยเนี่ย ผมนึกว่าแต่มันกินน้ำผึ้งว่ะ นึกว่ามันกินได้ทั้ง ทั้ง ทั้งน้ำผึ้งแล้วก็ทั้งปลาวะ ผมไม่รู้ว่ะ ไว้นี่เราสามารถจับมันได้ ตีก้นไปก่อนเลย ตีก้น ตีก้น เอ้ย แต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้จะมีปลาให้มันกินด้วยใช่ปะ เออ ไม่ใช่ว่ะ เป็นพวกแบบหนอนแมลงนะ มา หมีน่าอยากตาย มันกำลังเบื่อโลกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เอา เอาเฮ้ย เอา ผมเริ่มไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ ผมจำได้ เราต้องขัดขืนนะผม ไม่งั้นมันจะจับเรากินแล้วเราก็จะเสียเลือด โดยเฉพาะไอ้แรงสูงๆอ่ะ มันเป็นหมีที่โคตรจะเบื่อโลกเลยตอนหิวอ่ะ โอ้ย โอ้โห โคตรสุดท้าย ผมลืมซื้อมาด้วยนะสิ รูปร่างลักษณะมันเนี่ยผมว่ามัน เป็นเหมือนกับไอ้ตัว อ่า ลิงชมพูนะผม เอาเฮ้ย มีท่านี้ด้วย เอา มีท่านี้ด้วยวะ จาก เอ่อ เมื่อกี้เรามันน่าจะแรงมากเลย อย่า เออ พี่เดียว ทำไมรู้สึกว่าดาบมีแสง เอ้ย ดาบมีแสงว่ะ ดาบมีแสงสีขาว แล้วก็ไอ้รอบ ตรงที่มันเป็นเหมือนกับเกล็ดมันอะ มีเยอะด้วยนะ มีสีขาวด้วย ว้าว เท่ว่ะ เอ้า ผม มันไม่กระโดดให้วะ เกรดหายเลย มัน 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 แต่มันไม่ยอมหลบให้อะผม เอา หันไปแล้วครับผม หลบได้ก็ อ้าวเหมือนว่าเราจะแตกวะนั่นนะ เมื่อกี้มีควัน มือแตกเหรอ เออว่ะมือข้างซ้ายมันแตก ไอ้ไม่ใช่ดิมือทั้งสองข้างเลยด้วยว่ะ โหมันแตกได้ไงวะ จริงๆแล้วทีนี้ตูดจริงๆแล้วเนี่ยตูดมันต้องแตกไม่ใช่วะ เออ เพราะว่าผมตีแต่ตูดมานะผมรู้สึกว่าตูดมันจะเป็นจุดอ่อน ดูดิมันเหมือนกับมีรอยด้วยนะผม นะ เออโอ้โหเมื่อกี้ ฟันขาไม่ล้มสักทีวะ เอา มา ไอ้อีกทีสิ เหี้ย เอาเฮ้ยเป็นสีเหลืองเฉย มันเป็นสีเหลืองผม เอาดีเลยสิ สุกตอนมันหิวเนี่ยเราจะได้เปรียบมันมากนะผม ไปแล้วเหรอเอา เอาตายแล้วครับผม เยี่ยเออมีสีแดงด้วยดาบแดง ดาบแดงของจริงครับผม น่าจะช่วยเพิ่ม damage นะไม่น่าจะช่วยเพิ่มความสวยนะผม โอเคครับผมงั้นเอาว่าเดี๋ยวผม ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบก็กดไลค์ นะผม แต่ถ้าเกิดว่าใครโคตรชอบแล้วก็อยากดูอีกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม งั้นเอาว่าวันนี้ผม ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย